ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาพี่ป้าน้องนะครับ เอามาเลาะนะครับ ตลาดเครื่องจักสานนะท่านผู้ชมนะครับ ครับตลาดเครื่องจักสาน นะครับ นะครับนี่ก็จะตั้งอยู่แถวนาวัดหิมะเป่งนะท่านผู้ชมนะครับ ครับอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ถนนสายนี้จะมาจากนะครับ อำเภอนะครับอำเภอสังคมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ไปอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับจังหวัดหนองคายนะท่านผู้ชมครับ โอ้ยเครื่องจักสานหลายเป็นตะนายพี่น้องเลยนะครับ ว่าจะเป็นหวดเขาไห้มวยนะครับ เพียบนะครับ ตลาดนี้พี่น้องเลยครับ ผ่านไปผ่านมากันนาแวะนะครับนาแวะซื้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ติดไม้ติดมือฝากพี่ฝากน้องก็ได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นกระตาหวดเขาไห้มวยพี่น้อง มีครบบัดนะครับกระติบเขา ครับ มีแต่ ลูกงามๆพี่น้องนะครับครับ เป็นตลาดเครื่องจักสานเด้อท่านผู้ชมนะครับครับ ครับตั้งอยู่บนริมถนนนะครับถนนนะครับเพิ่งมาจากอำเภอสังคมนะครับ ที่เขาจะไปทาบอศรีเชียงใหม่ นะครับศรีเชียงใหม่ทาบอนะก็จะเข้าหนองคายนะครับท่านผู้ชมนะครับ สองฝั่งทางพี่น้องนะครับริมถนนนะครับ เต็มวัดนะครับ เยอะอีหลีพี่น้องนะครับเบิ่งหวดพี่น้องหวดหนึ่งเขานะครับ หวดหนึ่งเขาสวยๆนะครับไม้กวาดนะครับ เพียบนะครับอยู่นี่นะครับ มีบัตรสุเนวท่านผู้ชมนะครับ ครับเอานี่ก็จะเป็นสับปะรดนะครับบ้านเพิ่นแถวนี้นะครับรู้สึกว่าไก่ปลาสับปะรดเด้อไก่ปลาบักนัดพี่น้อง นะครับเพิ่นจะปลูกบักนัดปลอมนะครับแถวนี้นะครับ เยอะแยะแล้วท่านผู้ชมนะครับ ดูครับหวดเขาให้มวยพี่น้องนะครับ เครื่องจักสานนะครับ มีบัด เพียบพี่น้อง วันมีวัสดุเนี่ยพี่น้อง มีฮอนโมหนึ่งเขา <laughs> วันธรรมดาพี่น้องวันมีแต่กระติบเขาเด้อครับ กระติบเขาโคกสากหวดเขาให้มวยนะครับ มีบัดพี่น้องเลยครับอยู่นี่นะครับ มีหอดหมอหนึ่งเขา นะครับ เพียบเลยนะครับ นี่กระตาสวยๆทางนั้นพี่น้องนะครับ ครับสวยๆนะครับ กระติบเขาขนาดเล็กๆก็มีพี่น้องนะครับ มีเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมนะครับนะครับอยู่ริมถนนนะท่านผู้ชมนะครับท่านมาจากสิงคไอ้จิงสังคมอำเภอสังคมนะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับ ว่างขายเต็มอยู่สองฝั่งทางท่านผู้ชมนะครับเยอะอีหลีนะครับ ครับเพิ่นกระติบเขานะครับพี่น้องนะ อ่าเล็กๆนะครับน้อยๆก็มีพี่น้องนะครับ เล็กๆน้อยๆมีเบิดนะครับ ครับ ผมได้ผ่านมาพอดีกับพาพี่พ่อน้องนะครับ เอาแวะชมนะครับตลาด แล้วก็ตลาดว่าตลาดก็ได้นะพี่น้องตลาดนะครับ ตลาดเครื่องจักสานพี่น้องนะครับ ขายพวกกระติบเขาไหมวยนะครับเพียบเลยพี่น้องนะครับ ไปตะแวะอยู่นะครับท่านมาจากอำเภอสังคมนะครับ หรือจากมาวัด จากวัดผาตากเสือนะครับ ที่ท่านนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แถวๆนี้นะครับ เป็นตะแวะอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ครับสวยๆงามๆนะครับ สวยๆงามๆนะครับมีสูแนวนะครับอยู่นี่นะครับ พี่น้องนะครับ เป็นบอกง่ายๆว่าตลาดเครื่องจักสานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับเต็มไปนะครับหอยเต็มนะครับ เบิดนะครับเลือกเอานะครับท่านผู้ชมนะครับที่มักแบบใดมีเบิดอยู่นี่พี่น้อง เพราะว่าสิเป็นหวดเก่าให้มวยไม้กวาดนะครับมีเพียบนะครับอยู่นี่นะครับ มีหลายเจ้านะครับก็จะว่างเง่าแล้วครับตามถนนไปนะครับ หลายนะครับ ว่างเง่าแล้วครับ อาบ้านนี้นะครับส่วนมากนะครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดนะครับเฮ็ดหอดไม้กวาดเด้อครับบ้านอันนี้นะครับ เฮ็ดไม้กวาดนะครับ ครับ เยอะแยะแล้วครับผลไม้ก็มีพี่น้องนะครับว่างขาย นะครับ ม่วงไข่บ่ให้ยังเนี่ยครับเพิ่นเอิ้นนะครับนี่ นะครับเยอะแยะเลยนะครับ กระติบเขานะครับนี่ขนาดเล็กๆนี่ขนาดพอดีพอดีแล้วครับนี่พอดีนี่ใส่กินผู้เดียวพอดีพี่น้องนี่นาฮอดเนาะ มันบ่มีหม่องให้ใคร
หน้าฝนแม่นแต่ได้เซ็นข้าวกิน
เออครับ ป้านี่มันมันบ่มีหม่องให้เขาเจ้ามาเล่นน้ำ ครับเอาตลาดบ้านไทยเจริญนะท่านผู้ชมนะครับเครื่องจักสานอยู่สองฝั่งถนนเนี่ยเต็มไปเบิดเลยพี่น้องนะครับ
แม่ค้าเนี่ยค่ะ
ครับ คุณ มีฮอดน้ำเพิงท่านผู้ชมนะครับน้ำเพิงก็มีเด้อพี่น้องนะครับ ครับ น้ำเพิงน้ำอ้อยนะครับ ครับ กระติบเขานะครับพี่น้องนะครับ โอ้ยเยอะอีหลีพี่น้องนะครับอยู่สองฝั่งทางนี่หลายคักอีหลีพี่น้องนะครับ หลายหลายพี่น้องเลยครับ มีตั้งแต่หม้อหนึ่งเขา ครบชุดนะครับเครื่องครัวพี่น้องเอ้ยอยู่นี่นะครับบ่มีแต่เตาแก๊สขายนะครับ อ่านอกนั้นมีเบิดนกกระตาสวยๆงามๆพี่น้องนะครับกระติบเขา นะครับขนาดเล็กขนาดใหญ่ใส่น้อยใส่ใหญ่ใส่กลางใส่ใหญ่นะครับมีครบเรียบอยู่นี่นะครับพี่น้อง อ่าผลไม้กับพ่อมีได้ซื้อได้ขายอยู่ครับอยู่นี่นะครับอ่าเพิ่นก็เอามาวางขายกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับตลาดนะครับตลาดไทยเจริญบ้านไทยเจริญนะครับเพิ่นเอิ้นนะครับ บ้านนี้ส่วนมากก็จะผลิตไม้ขวดไม้ไม้กวาดนะครับอยู่นี่นะครับ นะครับหมู่บ้านไทยเจริญนะครับ เอามาจากอำเภอสังคมนะครับ ก็จะอยู่ซ้ายมือเฮาเหย้าอาดลาดตามถนนพี่น้องเอ้ยอยู่สองฝั่งทาง เอามีขายเด้อพี่น้องครับอยู่นี่นะครับ เอาไม้กวาดนะครับเยอะแยะแล้วนะครับอยู่นี่นะครับ นะครับเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ เงาอาดลาดไปตามถนนพี่น้องนะครับตลาด ตลาดเครื่องจักสานนะครับบอกง่ายๆรถครับอยู่นี่นะครับพี่น้องหวดเขาห้อยม้วยมีตั้งแต่โคกหมอหนึ่งของหนึ่งเขานะครับสากเสือกมีครบนะครับอยู่นี่นะครับ ครับผมมาเบิ่งแต่ว่าก็แดดแดดพี่น้องเมื่อเนี่ยผมมานะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับการถ่ายทำก็อาจจะบ่สมบูรณ์เท่าใดนะครับฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องแดดกาแดดนะครับ มึงกะตาดูพี่น้อง มึงดูครับมีแต่ใบงามๆสวยๆพี่น้องนะครับงามคากิลีนะครับกระติบเขาตะวันมีทุกรุ่นทุกไส้ท่านผู้ชมนะครับอยู่นี่นะครับตลาดไทยเจริญนะครับบ้านไทยเจริญนะครับ เฮามาก็จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือทั้งสองเอ่อฝั่งถนนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับมาก็จะเห็นนะครับอาลาดอยู่นะครับ ริมถนนนะครับตลาดนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับพี่น้องนะครับมีแต่เครื่องจักสานทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชมนะครับเยอะอีหลีนะครับ เต็มไปเบิดเลยครับ ครับพาพี่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาชมนะครับตลาดสินค้า เครื่องจักสานนะท่านผู้ชมนะครับ ไม้กวาดไม้กวาดนะครับมีครบเพียบเลยครับอยู่นี่นะครับกวาดอ่อนกวาดแข็งนะครับมีเบิดนะครับอยู่นี่นะครับนี่ก็จะเป็นไม้กวาดแข็งนะครับนี่นะครับนี่ไม้กวาดอ่อนนะครับ ผลิตมาจากแขมนะครับแขมแขมเพิ่นเอิ้นแถมเออแถมคือจังไหนนี่ล่ะเอิ้นบ่ถือจังไหนบ่จักนะครับ ครับเพิ่งหมดเขาให้มวยพี่น้องนะครับ ไล่ลีไล่คักไล่เนี่ยครับอยู่นี่ ก็จะขายประเภทก็ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าประเภทเดียวกันนะครับแต่ก็มีหลายเจ้านะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ นะครับเท่าที่เบิ่งเบิ่งก็ที่ หลายเจ้านะครับก็ขายพวกประเภทเดียวกันนะท่านผู้ชมนะครับ ครับเพิ่นก็จะว่างขายไปตามถนนระยะเวลาไปนะท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เพียบเลยอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะเบิ่งนะครับอยู่นี่นะครับ ตลาดสินค้า นะครับเครื่องจักสานนะครับหมู่บ้านไทยเจริญนะครับ แถววัดหิมะเป้งเขาเนี่ยแหละครับพี่น้องนะครับ กันนาวัดหิมะเป้งนะโลดนะครับนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับจังหวัดหนองคายนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ว่องชาแนลเก้าแปดป้าพี่พี่น้อง นะครับ มาเลาะมาชมมาเที่ยวนะครับตลาด เครื่องจักสานนะครับ บ้านไทยเจริญนะครับมีหอดกระด้ง <laughs> สำหรับตากปลามั้งครับนี่นะครับเพราะว่ามันสานไปห่างๆนะครับ ตากปลาตากเนื้อพี่น้อง ครับ สืบสลับสืบไม่ถ้าตากปลานะครับ ตากปลาตากเนื้อพี่น้องนะครับกระด้งห่างๆนะครับ เพราะไงว่า ไว้สำหรับตากของนั่นแหละพี่น้องนะครับ คงจะว่าแม่นเอาไปฟัดเขาไปใส่เขาแล้วครับมันห่างนะครับ โอ้เยอะนะครับเครื่องจักสานอย่างนี้มีทุกประเภทนะท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพียบนะครับสองฝั่งถนนนะครับ นะครับหมู่บ้านไทยเจริญนะครับตลาดเครื่องจักสานนะท่านผู้ชมนะครับเมื่อช่องรับรองชาแนลเก้าแปดนะป้าพี่ป้าน้องนะครับเอาแวะไปตลาดนะครับเครื่องจักสานนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะอีหลีพี่น้องนะครับ เอาคุณยายเนี่ยกำลังเฮ็ดไม้กวาดอยู่ครับ <laughs> แล้วก็เฮ็ดไม้กวาดของเรานะครับ ครับ เยอะนะครับ มีเบิดนะครับอยู่นี่พี่น้อง เป็นแต่เบิ้งนะครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าเครื่องจักสานในวันมีทุกประเภทนะพี่น้องนะครับอยู่นี่นะครับ เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับเยอะแยะนะครับ เงาอาลาดนะครับ อยู่ตามริมถนนนะครับ นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมานะครับเพิ่นก็จะแวะซื้อนะครับที่ก็จะไป ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยว ผาตากเสือนะครับ ผ่านมาก็เจ้าก็จะแวะซื้อนะครับ แต่ช่วงผมถ่ายทำอยู่นี่นะครับมันแดดนะครับแดดร้อนมากเลยนะครับ ครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเพิ่งดูครับนะครับ ครับ สองฝั่งถนนนะครับพี่น้องเอ้ยครับบ่เป็นธรรมดาพี่น้องเยอะอีหลีนะครับ นี่ไม้กวาดนะครับกวาดว่านกวาดแข็งมีครบนะครับอยู่นี่นะท่านผู้ชมนะครับ เอาถ้ามีโอกาสผ่านมาก็แวะเบิ่งนะท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พาพี่พน้องมาแวะมาเที่ยวมาชมตลาดเครื่องจักสานนะครับหมู่บ้านไทยเจริญนะครับ อาณาวัดป่าหิมะเป่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เต็มเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยไม่แต่แนวเดียวรถนะครับ อาสมชื่อว่าเครื่องจักสานพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับเต็มไปปัดนะครับอยู่นี่นะครับ มีทุกแนวนะครับ อ่าอยากได้อย่างมีครบนะครับอยู่นี่นะครับมีทุกแนวนะครับนี่ โดยเฉพาะกระติบเข่าหวดเนี่ยครับเยอะอีหลีนะครับนี่นะครับ เต็มเอเรียอยู่ท่านผู้ชมนะครับมีหลายเจ้านะครับเง่าลาดไปน้ำถนนนะครับพี่น้องนะครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับพาพี่พี่น้องนะครับ มาเที่ยวตลาด ขายสินค้าเครื่องจักสานนะครับมื้อนี้นะครับหมู่บ้านไทยเจริญนะครับ หมู่บ้านไทยเจริญนะครับนาวัดหินปักเป่งนะท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศร้อนนะครับมื้อนี้ แดดจัดนะครับ บรรยากาศร้อนมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับพี่น้องเอ้ยครับอยู่นี่นะครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หมู่บ้านไทยเจริญนะครับเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ครับขอขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่านที่รับชมช่อง damrong Chanal เก้าสิบแปดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาเลาะมาเที่ยวนะครับตลาด สินค้า เครื่องจักสานนะท่านผู้ชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก่อนอื่นคอยช่วยไลค์กดแชร์ซอยกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ